Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่คลิป พาทัวร์ทุกด่านในเกม Rainbow Six Siege X นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปต่อกันด่านที่ 3 กับด่านอะไรงั้น เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าผมจะเลือกเป็นด่านอะไรกับไปโอเค วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของด่าน House นะครับ ใช่ป่าวะ ด่านบ้านนะครับ ด่านนี้เป็นด่านอีกด่านหนึ่งที่มีการ rework มานะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ด่านนี้เนี่ยชั้นล่างเนี่ยโดนยิงง่ายชิบหายเลยนะครับ แล้วก็เป็นด่านที่เล่นสนุกโคตรๆนะผมบอกเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่านบ้านเนี่ยมีกี่ชั้นกี่ห้องกัน งั้นเรามาดูในส่วนของจุดเกิดกันเลยดีกว่า จุดเกิดจะมี 3 ที่นะจะมีเป็นถนนด้านหน้าคือบริเวณตรงนี้นะครับจะมีรถตำรวจตรงนี้ ถนนด้านข้างคือบริเวณ ถนนนะครับ แล้วก็เราจะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงแถวรถ สวาดนะครับ แล้วก็บริเวณรถ APC นะครับ อยู่ตรงบริเวณข้างบ้านนะครับ มันอยู่ตรงสวนหลังบ้านนะครับ ก็ผมเกิดบ่อยๆก็จะเป็นตรงข้างบ้านกับตรงรถ APC นะครับเราไปเริ่มกัน APC เลยดีกว่า ขอเอาปืนพกแล้วกัน มันวิ่งไวดี โอเค มาถึงการเกิดนะครับ จุดเกิดเนี่ยจะมี 3 จุดเหมือนที่ผมบอกนะครับ จุดเกิดแต่ละจุดเนี่ยจะมีสถานที่ไว้กำบังเวลา Defender เขาจะรอยิงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวก กำแพงกั้นนะครับ แล้วก็มันเดินเชื่อมกันได้ 3 ที่เหมือนที่ผมบอก คือทุกด่านในเกมนี้เนี่ยจุดเกิดสามารถวิ่งเชื่อมกันได้นะครับ ตรงนี้มันวิ่งเป็นเหมือนจุดที่ไว้นอนชิลนะครับ แล้วก็จะมีตรงทางเดินตรงนี้นะครับ เดินมาได้ นี่คือจุดตรงรถนะ นี่ถนนเนี่ยที่ผมบอกเห็นป่ะ คือถ้าเราเกิดตรงรถสว่านเนี่ย มันจะเกิดข้างรถสว่านเห็นไหมเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะ นี่ เดินออกมาจะเจอกับบ้านเห็นไหมนี่ แล้วจะมีกล้องอยู่นี้ตัวหนึ่งโอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราวิ่งไปยาวๆเนี่ย มันจะไปเจอมันจะอยู่ตรงแถวสวนหน้าบ้านนะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นแหละ วิ่งไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ระวังหน้าต่างดีๆนะครับ เห็นไหมนี่ อันนี้คือทางเข้านะ ถ้าเราเกิดตรงนี้ก็เข้าได้ง่ายๆนะ มันจะใกล้กว่านะครับ หรือว่าจะวิ่งมานี้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีคนเกิดปะวะ ผมไม่เคยเกิดตรงเนี้ย แต่จำได้ว่า มันมีคนเกิดหรือเปล่า น่าจะมีคนเกิดแล้วมั้ง คือมันก็จะเกิดตรงนี้แหละ5คนมั้ง แล้วก็จะวิ่งขึ้นหน้าประตูได้นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวามานี้ก็จะไปเชื่อมกับตรงนู้นนะครับ ตรงทางเกิดไอ้ สวนหลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะมีที่ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นกำแพงนะครับ แล้วจะมีรถโง่คันหนึ่ง แล้วก็จะมีกำแพงตรงนี้ เพิ่มมานะครับ มันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นั่นแหละ อันนี้เอาโดรนวิ่งเล่นได้นะครับนี่ บ้านต้นไม้นะครับ นี่ อันนี้คือเชื่อมมานะ นี่เชื่อมมาเลยนี่ บาร์บีคิวตรงนี้นะครับ นี่ เห็นปะเนี่ยเราจะไปถึงจุดนี้เลย แต่ว่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมกันหรือเปล่า ไม่เชื่อมนะครับ ต้องวิ่งออกซ้ายอย่างเดียวนะครับนี่ โอเค งั้นเราไปดูส่วนของกล้องตามฉากข้างนอกกันเลยดีกว่าไป โอเคกล้องตามฉากเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะจะมีประมาณ3ตัวนะครับตามจำนวน ที่ที่เราเกิดนะก็จะมีตัวแรกคือตรงนี้นะครับ บริเวณตรงทางเดินจากสวนหลังบ้านมาตรงรถ ตรงนี้นะครับนี่ตรงประมาณตรงนี้แหละจะมีกล้องตัวหนึ่งตรงนี้นะครับยิงได้1ตัวนะโอเค แล้วก็ถ้าเราวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยเราเจอกล้อง1ตัวนะครับนี่อยู่งี้ ตรงนี้มีป่ะเดี๋ยวขอเช็คให้แน่ใจก่อนเดี๋ยวผมปล่อยไก่อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคตอนนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะครับนี่ตัวต่อไปตัวที่2คือตรงรถ APC นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิรถสวาทนะครับนี่อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ เกิดตรงนี้เดินออกมาจากรถสวาทแล้วก็ยิงได้เลยนะนี่ตัวที่2แป๊ะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกล้องในฉากที่มันมีทั้งหมดนะครับมันจะมี2ตัวนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอวิ่งรอบหนึ่งก่อนจะได้ไม่กระตกกระตากเกินไปในการทำคลิปนะครับโอเคผมก็วิ่งมารอบหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่เจออะไรเลยนะไม่เจอกล้องแล้วนะครับก็ได้มี2ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเข้าไปในบ้านกันโดยที่เราจะตะลุยจากชั้นล่างสุดก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชั้นล่างสุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างไป โอเคผมเรียกมันว่าชั้นล่างสุดนะเพราะว่ามันคือชั้นของโรงรถนะครับโรงรถเนี่ยจะมีทางเข้าอยู่2ทางนะครับก็จะมีมาถึงข้างนอกนะก็คือตรงนี้ที่หนึ่งนะตรงรถของสวาทนี่นะครับตรงนี้ที่หนึ่งนี่เดินมาเลี้ยวเข้าประตูดำตรงนี้จะเจอกับประตูตรงนี้แล้วก็จะมี reinforce ตรงนี้นะครับ2อัน นี่2อันตรงนี้นะนี่ โอเคแล้วอีกที่หนึ่งเราไปดูกันที่ที่2ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับก็คือทางเดินข้างบ้านต้นไม้นะครับนี่อยู่ตรงข้าง บ้านต้นไม้นะถ้าขยับลงใต้ดินจะมี2ทางก็คือทางตรงนู้นตรงลงรถแล้วก็ข้างบ้านต้นไม้นะครับจำไว้จะมี บันไดลงไปนี้อันนี้คืออีกทางหนึ่งนะไป นี่คือทางเข้าทางที่2นะครับ2ทางนะครับ ก็มี2ที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ข้างล่างเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไปโอเคเราจะเริ่มจากห้องใต้ดินแล้วกันนะ ถ้าเข้าจากทางบ้านต้นไม้เนี่ยห้องใต้ดินจะเข้ามาจะเป็นห้องเก็บของนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่เชื่อมกับห้องยิมข้างล่างนะครับนี่ อันนี้คือห้อง site หนึ่งนะนี่อันนี้คือห้อง B นะครับ site B นะครับ นี่เดินเข้ามาจะเจอกับ site ทางขวาถ้าใครเข้าข้างล่างนะนี่เจอ site หนึ่งตรงนี้นะครับนี่ bomb จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับนี่ตั้งอยู่นี่ หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับ นี่ ตรงนี้จะมี hatch 1อันนะครับห้องนี้จะมี hatch 1อันแล้วก็ห้องนี้เนี่ยมันจะมีทางที่ออกไป2ทางได้ก็คือทางเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับทางหนึ่งแล้วก็บันไดห้องบันไดตรงกลางบ้านจะมีอีกทางนึงนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ โดยที่ห้องนี้เนี่ยมันจะมีทางเชื่อมไปอีกห้องหนึ่งเป็นอีก site หนึ่งนะครับนี่ นี่นะนี่ อันนี้คือ site B นะนี่ยิมห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับห้องนี้ แล้วก็เชื่อมไปตรงห้องของโรงรถนะครับห้องนี้จะเป็นห้องอีก site หนึ่งนะครับ site ตรงนี้แล้วก็ bomb มันจะอยู่ประมาณ ตรงนี้ป่าวะน่าใช่นะครับอันนี้คืออีก site หนึ่งนะนี่ ห้องนี้ มี hatch นะครับตรงนี้จะเป็น reinforce หน้าประตูนะครับ เอ้ยเกะกะว่ะ อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับเหล็กแท่งๆยิงไม่ได้นะครับ โอเคตรงนี้จะเป็นบริเวณลานกว้างตอนนี้จะมี soft wall ไว้เชื่อมห้องถ้าอยากดูนะ แล้วก็ จะมีทางเข้าจาก ทางฝั่งของหน้าโรงรถนะครับจะเป็น1ประตูที่เข้ามาตรงนี้นะครับคือเดินเข้ามาก็แต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันอันตรายนะเพราะว่าตรงนี้จะมี hatch คอยยิงได้นะครับนี่ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอคนยิงรอนะว่ามันรอยิงได้จากล็อกเกอร์นะครับนี่อย่างนี้ ผมไม่แนะนำนะตรงนี้มันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ โอเคงั้นเราก็เดินต่อไปออกจากโรงรถไปตรงทางเดินนะครับห้องซักรีดอันนี้จะเรียกว่าห้องซักรีดนะเพราะว่ามันมีผ้านะครับจำง่ายๆคือมีผ้านะครับ ตัวที่ห้องซักรีดเนี่ยมันจะมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งซึ่งมันจะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะห้องใต้บันไดเอาไว้แอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนี่เดินมาตรงนี้ แล้วก็ห้องซักรีดจะมี hatch อีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นห้องอะไรนะครับ โอเค ห้องซักรีดจะอยู่ติดกับบันไดตรงกลางนะครับแล้วก็ติดกับห้องยิมนะครับนี่ โอเคงั้นเราไปตะลุยในส่วนของชั้น1กันเลยดีกว่าว่ามีห้องอะไรกันบ้างก็ไป โอเคงั้นผมขออนุญาตเดินขึ้นบันไดกลางนะขึ้นไปตรงชั้น1นะขึ้นมาเนี่ยคุณจะเจอกับห้อง2ห้องแล้วก็ตรงนู้นอีก1ห้องนะครับก็ถ้าไปทางซ้ายเนี่ยจะเจอกับห้องที่เป็นห้องเกมนะจะมี hatch ห้องนี้เนี่ย <coughs> มันจะเชื่อมลงไปกับห้องยิมนะครับ นี่นะมันจะเชื่อมลงไปห้องยิมนะตรงนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่าง2บานซึ่งตรงนี้จะเข้าได้จากคนที่มาจากทางบ้านต้นไม้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะมาจากทาง เกิดฝั่งนี้ผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรรถหรือเปล่า มันมาได้นะคือมันต้องปีนขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ปีนขึ้นมานิดนึงนี่ แล้วก็โดดเข้า โอเค แล้วก็เดินต่อมาเนี่ยจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ซึ่งจะมีบันไดอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เดินมาทางขวานิดนึงจะเจอกับห้องครัวซึ่งห้องครัวเนี่ยจะมีแฮช1อันนะครับซึ่งมันจะลงไปที่ห้องซักรีดนะครับห้องเมื่อกี้ที่ผมบอก นะครับแล้วก็จะมีบันไดนะตรงกลางบ้านที่มันจะลงไปตรงห้องยิมนะครับนี่ลงได้2ทางนะ3ทางเลยดีกว่า นะครับ โอเค กลับมาที่ห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะมีทางเชื่อมไปตรงห้อง บันไดกลางบ้านนะครับนี่ เดินมาจากนี่แล้วก็ขึ้นมานี่นะครับ เดินมาตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับแล้วก็ ถ้าเราเดินจากห้องครัวมาอีกนิดนึงตรงเข้ามานะครับจะเจอกับห้องอาหารซึ่งตอนนี้มันเป็นห้อง คือมึงพร้อมจะยิงกันแล้วอ่ะแม่งตั้งเก้าอี้อย่างเงี้ย <laughs> นะครับ จะเจอกับห้องอาหารซึ่งจะมี hatch อันนึงก็คือลงไปตรงทางเข้าของไอ้นี่นะครับ ลงรถ ที่ผมบอกว่าไม่แนะนำให้เข้านะเพราะว่ามันอันตรายนะครับตรงนี้ นะแล้วก็จะมาเชื่อมกับห้องทางเข้าอีกที่หนึ่งคือสำนักงานนะครับตรงนี้ สำนักงานตรงนี้นะนี่ คือคุณสามารถเกิดตรงนี้ตรงรถตรงนี้วิ่งมายาวๆก็ได้หรือว่าเกิดตรงนี้นะครับวิ่งมาตรงนี้จะมีทางขึ้นเพราะว่ามันทำพังไว้แล้วนะครับอันนี้หน้าบ้านนะนี่มาจากฝั่งหน้าบ้านนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งคือหน้าต่างที่ไว้ดูพวกเกิดตรงโรงรถนะครับ รถสว่านนั่นแหละไว้ดูตรงเนี้ย ยิงได้นะครับ อันนี้จะเป็น soft wall ดูตรงฝั่งของห้องโถง นะครับไอ้อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ห้องนี้จะมี hatch ด้านบนจะเป็นห้อง เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ โอเคถัดจากห้องอาหารนะเดินตรงมาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะนี่เดินมาจะเจอกับบันไดที่หนึ่งขึ้นไปชั้น2นะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเดินมาตรงขวาเนี่ยจะเจอกับห้องดูทีวีนะครับซึ่งจะมีทีวีจอซ่าๆแล้วก็ จะมีห้องอีกห้องหนึ่งอันนี้จะเป็น site อีก site หนึ่งนะคือ A กับ B อีกห้องตรงข้ามนะครับก็ นี่อันนี้คือห้องดูทีวีนะแล้วก็จะเป็นห้องดนตรีจะมี jukebox นะครับนี่ อันนี้จะเป็นอีก site หนึ่งซึ่งห้องนี้คือ site นะครับ แล้วก็ทางเข้า site เนี่ยมันง่ายมากคือเดินเข้ามาหน้าประตูก็ได้นะแต่ว่าอันตรายโดนยิงง่ายนะครับนี่ เกิดตรงนี้เนี่ยเจอห้อง site ได้เลยนะนี่แล้วก็จะมีทางเข้าอีกทางนึงตรงนี้นะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยมันจะมีห้องเล็กคอยต้อนรับพวก attacker นะครับหรือว่าจะเอา defender เนี่ยมาวางอะไรก็วางรอไว้ก็ได้นะครับนี่ ตรงนี้นะนี่ ห้องดูทีวีจะมีห้องเล็กจะไม่ง่ายนะจะมีห้องเล็กห้องหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี soft wall 1แผ่นตรงนี้แล้วก็ soft wall ตรงนี้ข้างห้องครัว2แผ่นนะครับ2หรือ3วะ2ดิ ใช่ป่าวะ2แผ่นนะครับ แล้วก็ตรงห้องนี้ไม่มี reinforce นะครับแต่ว่าสามารถยิงจากข้างบนได้พื้นเป็นไม้นะครับนี่อันนี้เป็นพื้นไม้นะนี่ อันนี้ก็เป็นพื้นไม้นะครับนี่ พื้นไม้นะครับยิงได้นะครับอันนี้ไม่ใช่พื้นไม้นะนี่อันนี้ โอเคหมดแล้วเนาะงั้นเราไปดูในส่วนของกล้องในด่านในชั้นที่1กันเลยดีกว่าว่ามีตรงไหนบ้างก็ไป โอเคผมจะเริ่มจากมุมบันไดกลางบ้านนะครับโดยที่กล้องตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงห้องครัวนะครับนี่ตรงนี้นี่ ตัวเดียวโดดๆเลยนะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะครับโอ้ผมลืมมา เอาลงไปใต้ดินด้วย ห้องกล้องใต้ดินเนี่ยมี2ตัวนะครับจะมีตรงนี้ตัวหนึ่งตรงยิมนะครับห้องยิมแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็คือตรงห้องซักรีดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ห้องโรงรถนะครับจะมีห้องหนึ่งนี่2ตัวนะมีโรงรถกับห้องยิมนะครับ โอเคงั้นเราขึ้นไปชั้น2กันเลยดีกว่าว่ามีห้องอะไรกันบ้างงั้นไปเดินเล่นกันเลยดีกว่าไป โอเค ชั้น2นะครับขึ้นมาเราเจอกับทางเดินที่เป็นบันไดกลาง ผมขึ้นจากบันไดกลางนะ จะเจอกับทางเดินที่มันคดเคี้ยวนิดนึงนะครับ เดินขึ้นมาจะเจอกับห้องทางซ้ายนะเป็นห้องนอนเด็กผู้หญิงนะห้องนี้จะเป็นอีก site หนึ่งนะนี่ bomb อยู่นี่เลยเห็นปะ ห้องนี้เนี่ยโดนยิงง่ายจากห้องจากไอ้บ้านต้นไม้นะเพราะว่ามันเจอได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างประมาณ2บานนะครับตรงนี้จะเจอกับพวกที่เกิดตรง บริเวณรถตรงนี้นะครับนี่ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็จะมีห้องเล็กทางขวาอีกห้องนึงซึ่ง เอาไว้แอบนะครับแล้วก็จะมีเป็น soft wall ตรงนี้เจาะเข้าได้นะครับอันนี้ก็เป็น soft wall นะแต่ว่ามันจะเห็นแค่ตีนนะครับนี่จะเห็นแค่ตรงเท้านะครับ นี่เห็นป่ะจะเห็นบริเวณแค่เท้านะครับ สามารถรอยิงได้แต่ว่าผมคิดว่า Defender จะได้เปรียบกว่านะครับ โอเคงั้น เรามาเดินต่อเลยดีกว่านะครับ <coughs> เดินต่อมาจะเจอกับห้องโถงทางเดินห้องอาบน้ำนะครับจะมี barricade อันหนึ่งนะครับนี่หน้าต่างอันหนึ่ง โดดได้นะจะมีทางเดิน ชั้นระเบียงนะครับมันจะมีระเบียงให้เดินได้นะแล้วก็จะมี ระเบียงนั่นแหละก็ ตรงนี้เนี่ยออกไปจะเป็นระเบียงนะครับแล้วก็เรากลับเข้ามานะครับเดินมาตรงนี้ทางขวานี่มันจะเป็นห้องน้ำชั้น2ซึ่งมี barricade ก็ตรงระเบียงเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค ออกจากบริเวณห้องน้ำจะมาเป็นห้องอะไรห้องนอนห้องใหญ่นะครับจะมีอันนี้คืออีก site นะนี่อันนี้คืออีก site หนึ่งนะครับ นี่คืออีก site หนึ่ง ห้องนี้จะเป็นห้องนอนซึ่งจะมี soft wall 2อัน reinforce 2อันตรงนี้นะครับคือ attacker สามารถเจาะเข้ามาได้นะครับนี่เจาะตรงนี้ก็ได้นะนี่เข้าตรงนี้หรือว่าตรงระเบียงนี้เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ hatch ตรงนี้เนี่ยจะมีอันเดียวนะครับก็สามารถลงไปตรงห้องอาหารข้างล่างได้นะที่มันจะมี hatch ข้างล่างอีกอันหนึ่งที่ผมบอกนะครับนี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย โอเค อันนี้ soft wall ไว้โดนยิงจากตรงบ้านต้นไม้นะครับหรือว่าถ้าคุณมี scope ไกลก็ยิงได้นะโอ้ผมลืมบอกว่าอีกที่หนึ่งคือ เอ้ยเดี๋ยวค่อยดีกว่าโอเคงั้นเราอยู่ห้องนอนใหญ่ใช่ไหมห้องนอนใหญ่จะมีห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะอันนี้ เป็นห้องไว้เชื่อม site แล้วก็จะมี soft wall 2ฝั่งนะเป็น4แผ่นตรงนี้นะ ออกมาอีกที่หนึ่ง ออกมาจากห้องนอนตรงออกมาจะเป็นห้องหนังสือนะครับนี่ห้องหนังสือนะนี่จะมีเป็น barricade นะครับ barricade ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับออกมาจะเจอกับระเบียงซึ่งเจอกับห้อง hatch เชี่ยอะไรห้อง site ตรงนี้ได้นะนี่เจาะตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเข้าตรงนี้แล้วก็เจอห้องตรงนี้ได้เลยนะครับ site อยู่นี่นะครับ โอเคงั้นเราเดินต่อกันเลยดีกว่าอันนี้คือห้องหนังสือนะครับอันนี้คือห้องเล็กนะครับมันคือห้องเล็กนั่นแหละ โอ้ยแป๊บหนึ่ง <coughs> อันนี้คือห้อง site อีก site หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้คือห้องหนังสือเดินตรงมาจะเจอกับซ้ายขวาทางซ้ายจะเป็นบันไดนะครับลงไปก็คือลงไปตรงห้อง อะไรเอ่ย ทางเดินทางเชื่อมเข้ามาห้องดูทีวีนะครับนี่ ไม่งงนะดูค่อยๆดูนะครับ แล้วก็ทางเดินชั้น 2 ที่มันมีห้องอ่านหนังสือเนี่ยมี barricade อยู่ 2 ที่นะครับคือตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับมันคือระเบียงนะครับระเบียงขึ้นมาจากตรงที่เราเกิดตรงนี้นะครับขึ้นมาได้จะมี barricade แต่ว่าระวังโดนยิงตรงนี้นะนี่ แล้วก็ถ้าเราขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเจอกับทางเดินที่เป็นห้องเด็กเล่นนะครับอันนี้คือมีที่กันที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่าง barricade จะมีระเบียงเหมือนกันนะมันเชื่อมกันนะทางเดินยาวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินมาจากห้องเด็กใช่ไหมเลี้ยวขวาจะเป็นห้อง site อีก site หนึ่งนะนี่ site นี้มันจะมีเชื่อมกับตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับนี่ห้องนอนใหญ่นะครับนี่ คือเชื่อไอ้ site นี้เนี่ยจะมี2 site คือที่หนึ่งตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ โอเค งั้นเราเดินมาตรงทางเดินนะครับห้องทางเดินตรงโถงทางเดินเนี่ยชั้น2จะมีอีกที่หนึ่งจะเป็น hatch ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย hatch มันไปลงกับตรง ห้องอันนี้นะครับนี่ บันไดลงไปยิมนะครับนี่ลงไปได้นะครับ โอเคหมดแล้วเนาะน่าจะไม่มีแล้วแหละหรือเปล่า ครบแล้วปะ เดี๋ยวตรงนี้แล้ว อันนี้ห้องเล็ก อันนี้ก็ห้องเล็กนะเปลี่ยนเสื้ออันนี้ก็ห้องเชื่อม อันนี้ทางเดินนี่ อันนี้ก็เป็นอีกหน้าต่างหนึ่งที่เราสามารถโดนยิงได้จากบ้านต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากล้องชั้น2เนี่ยมีกี่ตัวบ้างกลับมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าไป โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเดินจากชั้น1นะครับชั้น1เนี่ยเดินขึ้นมา กล้องชั้น2จะมี2ตัวนะครับก็จะมีเป็นตรงนี้นะครับ1ตัว บริเวณตรงนี้นะครับบนหัวมุมเลยหัวมุมทางขึ้นไปชั้น2แล้วก็กล้องตรงทางห้องโถงอีก1ตัวอันนี้คือหมดแล้วนะนี่ไม่มีละ หมดแล้วนะครับกล้องทั้งหมดในด่านนี้ ก็ มีประมาณนี้แหละครับก็ ชั้น ด่านนี้เนี่ยมันสามารถขึ้นไปชั้นบนสุดได้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรนะมีแค่ระเบียงเฉยๆนะครับยิงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับก็ มีประมาณนี้โดยรวมสำหรับด่านของด่าน House นะครับก็มีประมาณนี้ผมขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันนะจ๊ะว้าว